เงินก้อนนี้จำนวนนี้นะ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะฝากมาให้ลุงหนวดเป็นสะพานบุญ
แม่น
อันเปลี่ยนหลังคาให้ และเป็นทั้งอ้ายหักของลุงหนวดเองเป็นทั้งอ้ายขันธลี
แม่นโอ้ยดีใจลูกเอ้
โดย โดยก็มีให้ประตูแม่ตู้เด้อให้อวยพรอวยชัยทั้งอ้ายเพิ่นตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังเดินทางขี่ยุ่นมาบ้านมาเวียงจันทน์อยู่เนาะให้เพิ่นมาตลอดปลอดภัยเด้อ
ย โดยแม่สิพรให้ดอก
โดย
จ้าถูกเด้อ ให้หับเงินบาทเป็นก้อนเงินดอนเป็นตืออีกกว่านี้อีกตัวนี้มานะเบิ่งผู้ขานะจ้า ถูกจ้า
อ๋อ กว่านี้
<laughs>
โอ้โตเพิ่นเฮ็ดหยังกันเด้ผู้คนคือหลายแท้คือน้องพันธุ์นี่
เพราะว่ามาขาย
ว่ามาขายเลขบ่ ปาโธ่ ว้าว พ่อเจ้าบ่
บ่แม่นเอื้อยน้องกัน
ว่าขายเลขเนาะ ก่อนอื่นกะ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุกุสู่คน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางหน่วยกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าก็เดิม เพิ่มเติมกะมีแนว สิมาแจ้งข่าวดีทางแม่ตู้มื้อนี้พี่น้องเว้ย เนาะ
ดีใจเด้
นี่ทางร้านจับกล้องดีใจแล้วพี่น้องเว้ย ว่าจะเป็นข่าวดีช่วงใดส่วนใดเนาะยืมไม้บ่ตูนพี่น้องมาใส่ก่อนพอดีทั้ง ไม้หนวดมันเสียมันบ่ได้ยินเสียงเนาะก็เลย ยืมทางบ่ตูนเพิ่น กา พอดีว่า เรื่องนั่นแหละพี่น้องเรื่องอัน หลังคาพี่น้องเอ้ยพอดีทั้ง อ้ายฮักลุงหนวดเนาะทั้งพ่อลุงทั้งอ้ายคันทลีแหละ พี่น้องเพิ่นก็ได้ ฝากเงินมาให้ลุงหนวดเป็นสะพานบุญอีกแล้วพี่น้องเนาะเพื่อเปลี่ยนหลังคาให้ทั้งแม่ตู้ ลุงหนวดก็จะไปแจ้งข่าวดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งอ้ายคันทลีเด้อที่ไว้วางใจให้ทั้งลุงหนวดเป็นสะพานบุญมาโดยตลอดเนาะก็ให้อ้ายพร้อมครอบพร้อมครัว ให้ร่ำๆรวยๆเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าจะมีเฮ็ดธุรกิจค้าขายง่ายมือหยังก็ให้ร่ำให้รวย ขึ้นเหนือล่องใต้ก็ให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่น้ำนองน้ำนงโดนนานๆเด้ออ้ายเด้อกะ ขอให้มีเงินล้นถังขอให้มีตังค์เต็มบ้านขอให้มีเงินล้านหลั่งไหลเข้าในบัญชีขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้ออ้ายเด้อเนาะสาธุสาธุสาธุอ้ายเพิ่น อ่ะกะ เป็นเงิน ตัวนี้ก็อยู่เอา เฮ้จับดีๆ ตอนนี้ก็ เงินก็อยู่กับลุงหนวดแล้วพี่น้องเว้ย จำนวน10 ล้านกีบ
โอ้
พี่น้องอันนี้เป็นค่าอุปกรณ์พี่น้องยังบ่แม่นค่าสร้างเด้ นี่ค่าอุปกรณ์ซื่อ ค่าสร้างอีกต่างหาก
นั่นนั่นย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 น
เนาะ เนาะนี่ได้ก็เดี๋ยวไป โอ้ไปลม ไปเซอร์ไพรส์ทั้งแม่ตู้เพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใดพี่น้องเนาะ
เราชิตกใจและ
ว่า
ดีใจ
เรา เดี๋ยวอันอาจสิ จับเงินก้อนใหญ่เป็นครั้งแรกก็เป็นไปได้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็แม่นอยู่ว่าเรา อายุหลายปีแต่เราอาจสิยังบ่เคยได้จับก็เป็นไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะเป็นครั้งแรก ที่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดี แบบเข้ามาทางแม่ตู้โดยตรงเลยพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกเพิ่นเป็นก้อนใหญ่เลยพี่น้องจำนวน10 ล้านกีบเนาะนี่เราไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
โดยยังเบิ่งยังจินี่
เบิ่งยน
เบิ่งยน อ๋อบินน้ำยุ่งนี่ไหม เอาไหมกระโดดไล่จับด้วยฮะ โอ้ โอ้ไล่จับยุ่นนะบาดนี่ โอ้ โอ้ทางนี้ไปไม่ใช่จ้ะนี่
ฮะ
ไปใส่
มาได้ไหน
ไปแต่ให้
แม่น
เกี่ยวแล้วแล้วบ่
แล้วนะ
แล้วแล้วโอ้ไว้เนาะ ฮะ ยุ่น พี่น้องโอ้ยสูงก็เนี่ยไปเห็นเนาะ แลนน้ำยุ่นบานนี่ ตายแล้ว
เวียงเอาไปมัน เตี้ยเตี้ยเดี๋ยวอันนี้มันสูง
เฮ้ยเนาะ ใครจะไปอันนั้น เห็นมัน สูงหนึ่ง เคยขี่บ่
บ่เคย
บ่เคยไปเวียงบ่ได้ขี่ยนต์บ่
บ่
ขี่รถ
โดย
เห็นซาน ปัดกวดดีว่าตื่นมาแต่ในเมื่อนี่ ฮะ
ปัด
ปัดบ่
โดย
ประตูนรับมองๆอย่างนี้ประตูนมีเนี่ยสงสัยนะประตูนนี่ มีเนี่ยสงสัยนะประตูนนี่
โจอยู่เลยโจอยู่เลย
สงสัยยัง มีพิรุธเขาแจ้งตำรวจจับเจ้าเด้ ว่าย
เบิ่งเงินงามมันชื่อก็สิแจ้งจับกันบ่
โอ้เนาะเห็นมีพิรุธมาแต่ในมือแต่เว้นคือบ่แงนคักปานนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเงินงามนี่แหละ
มันมีคนมีพิรุธเป็นไปได้พี่น้องเอ้ย
คือจังว่า
หรือว่าเฮือนน้องพันธุ์ มีสิ่งแปลกปลอมขึ้นไปบ่บ่ตูนเบิ่งคัก
แนวเพิ่นว่า
มีหยังบ่มีหยังซ่อนไว้บ่
บ่บ่มี
บ่มีผู้ว่าผู้แห้วบ่ อย่าให้ขึ้นไปขังไว้ไปเกี่ยวเข่าบ่เอาเด้เนาะประตูเนาะ
บ่บ่มีลุง
ขังแน่บ่
โดย
ประตูก็เบิ่งคักแท้ซะ ตำรวจเอใจเด้ตำรวจเด้ เพราะว่ามัน เบิ่งคักแบบมีพิรุธ
บ่ว่าติยังเห็นอยู่เห็นนี่จะเห็นหยัง
ถึงมาเฮ็ดเฮือนจนแล้วแล้วบ่ได้เบิ่งคักปานนี้เลย เตะคือกันบัดนี้
ยันว่า มี ตัวเลข งอนะงอแง่งตามชื่อตามกลางนี่นะลุงเอ้ย
โอ้ บ่
ยันว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภซั่นหรอก
เอาอาจารย์
แนมเบิ่งก่อนช่องแล้วช่องอีกเนาะก็ได้จังว่า
เพิ่น
มีอยู่บ่จักว่า
จักเลงเลยเหรอบ่ได้
เอาหาเบิ่งคักได้บ่ตูนเด้
เดี๋ยวสิบอกลอกลุงเอ้ย เพื่อมันมี
พุ่นไปเบิ่งพุ่นน่ะเลขแดงๆกันก้อนนี่แต่ว่าแม่มันจักผู้
เนาะเฮือนไผเนาะ
ทางกลางผู้ ไปตีเอาบาดนี่ มันจะคือเฮ็ดได้น่ะ
โอ้ยสบายดีลูก
โอ้คือถ้าคือนางคักแท้นี่
ว่าล็อกเพิ่นน่ะ
นั่งจีมัน
จีมัน มันไผ
มันได้
มันเอ้าคือตะกี้คือว่ามันจีน
ฮะ
ตะกี้คือว่ามันจีนมันมาแต่ไห้บ่บัดนี้
มันจีนนั่นแหละ
มันจีนบ่
มันบ่จีนทำไมดอกจีนกับพกเลยลูก
หาผงบ่
พกเลย อยากก็ให้น้องคุดเลยมือ
โอ้ยพวกในกินนู่นดอกคือนะ สิโกมันถิ่มมันได้
ยัง ยังบ่เข้าได้กินลูก
มันนั่นแหละ
อันนี้ฮะ
มีนะโอ้ยจะเบลอมีนความอันเลย
โอ้ยของอยู่ดอกลูกเลย
ฮะ
ของอยู่ดอกชำนีที่ฉกแล้ว
ตัวมาจากโมง
ถ้าก็มาเมื่อกี้นี้จักโมงบู ประมาณ3 โมงเลย
3 โมง
ประมาณนั้นนะไปโทรศัพท์มืด
ตอนนี้ก็4 โมงปลายเนาะ แจ้งว่ามาไล่หลังกับตำรวจได้เนาะ ใช่ไหม
ลุงเมื่อทางไหนทางเก่า
ทางเก่า ทางลัด
ทางไม้เลย
ทางลัดนะ โอ้ยลัดคัก
ลัดคัก คักเป็นอีหยัง
โอ้ยถามประตูโลด
ลัดคักเป็นที่ไรลูก
มาฮอดค่าหัวเขาเฮ็ดหัวตามทาง
โอ้
เบอร์โทรเพิ่นบ่ได้ไว้ให้เนาะ
โอ้ยมันมีชวนวิกพุ่น
เข้าสวนบิ๊กนั่นแหละ
เอา ประตันอยู่ชวนวิกพุ่น
แม่น
บ้านนี่ คนในบ้านนี่ลูกผู้บ้านนะ
ตันเมื่อวานนี่เลย โอ้ยเนาะบานนี่กลับคืนหม่องเก่าคายตุ่มเอาแบกค่าของแบกของไอ้แบกของ
เออล่ะ
เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนมากันเลยพุ่น โอ้ยเนาะ
จะนอนกี่ตา
ที่จอยนี่ไหมได้น้องขวัญแล้วมันก็ได้ลูกด้วยโอ้ย
ยังพันในลูกเนาะ เห็นไหมไปพามาพี่นะ มาพี่นะลูกไปตู้กับหลานนะ
ข้อยขับบ่ได้เป็นเลยลุงเอ้ย
ฮะ
ขับบ่ได้เป็นเลย
โอ้ โอ้กินข้าว
นะ กินข้าว กินข้าวคือจูเทิงบุญบานนี่
ข่อยก็ครับ
อันนี้แหละ
ของแม่ใหญ่ข่อยในเฮือนนั่นก็สิมาตำเฮือนฮักเทื่อนึงเด้ข่อยลงกำ
เอ้า ในเฮือนตู้แม่ก็ โค้งสามเลขทีละ
แม่น
ไถนาเอามันบ่ทันวะ
มันอยากลงกำเลยอันลงกำอันนี่ตัวคาดนี่
ตำมัน ตาเพิ่นไปตำต่อวะเรียบร้อย
ต่ำต่อติ
ตาแตก
ตาแตกใครอยู่ตารถเหมือนตาคน
บ่คุมแม่นก็ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียง
เอาเขามันวี ก็สิว่านั่นนะ อยากลองมึงอยู่นี่ แต่ว่าแบบซี่นี่ก็บ่ไหวคือว่าแหละ
ยอมแล้ว
สุดจะดีนี่ซื้อตัวนี้คุ้ม
คุ้มแล้ว30 กว่าปีเลย
ไถหน้าแก้หันแก้นี่ได้เบิด
แล้วว่าแล้วหน้าแลกเปลี่ยนเอาได้นี่นะ
อันนี้นะ โอ
บ่ได้ซื้อหรอก้ หน้าแลกรถ ประวัติไปความเป็นมาแล้วรถคันนี้นะเด้
บ่ ทนดีได้นี่
ทุนจักเนี่ยก็เป็นคูโบต้าอย่างดีเด้
ยอมรับเลย
บ่ได้แม่นของอีเมยเด้เฮ้ย
บ่ รับ
โอ้โอ้เห็นยังอะนะเอ๊บ ยังจะโดยหมูดิบบ่ <laughs> เนาะเดี๋ยวหาจับกล้องอะไรแป๊บนึงจ้ะ
มามามา
พอดี
นี่บ่
ฮะ
จะหมอบตอบแข่งใจเพื่อนใหม่แท้
บ่ได้ถามบ่ชื่อนะบ่ได้พ่อ บ่ได้ถามข่าวถามข่าว นะ ยับเฮ็ดในตู้ก่อน
ก็ ใช่
โอ้นี่บ่ถือข้าง บ่ได้ใช้ไม้แต่โดนลงกำเด้อ
ติอาลุงยาตะปุตี
ฮะ เอ้า
เกือบเกิน
จะได้กันนั่งก่อนนะ โอ้นั่งตันหัวกระไดเนี่ยเนาะกับยามันพี่น้องเว้ย
ตามมันเลย
ยังบ่ได้คนยังบ่ได้ขึ้นนะว่าเนาะ
นั่ง
ยัง
นั่งเกาะตะกูเวนกี่นี่
ฮะ
ไป
เอานั่งแล้วตู้เจ้าบ่เป็นหยังดอกเจ้านะเจ้าผู้เฒ่าอยู่
บ้าบ้าบ้า ผู้สาวกับบักคักบ่แน่
โดกอีกแล้วสิบาปนี่จังหน่อยเด้เนาะ
นั่งแบบนี้
คักบ่แน่เหรอ
บักคักบ่แน่ที่มันลูกเอ้ยมันไปไกลเนาะ
เป็นจังไดอันคิดฮอดสร้างนี่บ่
ขึ้นหอดอยู่เด้
เงียบติ
เงียบขึ้นหอด
เงียบเหงาเนาะ
โดย
สร้างมาแค่แน่เนาะ
แม่นดีใจ
เสียงปึ้งปึ้งตั้งเนาะ
จังมา แม่น
คืออยากให้เพิ่นมาอยู่บ่
คิดแล้ว <laughs> ในใจฉันจะทุเลยกันเพิ่นมาลูกเอ้ย
เพิ่นมาเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาจักแหละลูกมาให้มาก็จะทุแล้วหนู
เนาะ
นี่ไม่ได้ออกจากถ้ำนะนี่นะ
บ่ได้ออกบ่
บ่
มานั่งกันใช่ไหมทั้งน้องพัน
โอ้นี่
นับย้ายใส่สวยเขาอาหากัน
ยับไปไหน
คนนั่งคัตบาทเด้อพี่น้องเด้อขออภัยนำพี่น้องเฮ้ย
คนอื่นนั่น ยัง มีบันนอนบันนางอันนี้ยัง นี่ ยังชนอยู่นะแม่ตู้ อันนั้นแม่ว่าบ่ได้ออกจากถ้ำมัน
เข้าใจแล้วบัดนี้
ยังบ่ได้ออกจากถ้ำเนาะ
แน่แม่น
กินเฮ็ดกินอยู่นำแม่ตู้
กินอยู่นำแม่ตู้ติ เนาะ ฮอดสร้างจักสิว่าเฮ็ดหยังแหละมาก็มีแนวเฮ็ด เนาะ จักสิไปเฮ็ดหยัง
เยี่ยมมายามซื่อๆก็ได้
แต่ว่านั่นก็ มีแต่ถ้าเจ้าคุยกับเพิ่นเองเท่านั้นแหละ เนาะ ฝนนี่ก็ยังบ่ขาดเม็ดพี่น้องเว้ย จักเฮ็ดจังไดบัดนี้
บ่คำมื้อนี้บ่ลงมื้ออื่นบ่ลงน่ะแม่นแล้ว
ฝน
นกเฉินเว้นฮ้องแกวดๆอยู่
นกกระเต็นเด้
นกกระเต็นยังอยู่
ยังบ่คำนกกระเต็นนี่ เดือนหยังวะแม่นบ่เดือนนี้บ่
แม่นบ่นกกระเต็น
มีนกกระเต็นนกแสนแว่นไอ้
นกแสนแว่นอ๋อ
นกกระเต็นซบนาวมันเด้แม่ตู้ฮู้อยู่แล้วนกกระเต็นเนาะ
โอ้โหทุกคน
ฮู้อีก
จำรำเป็นนกกระเต็น
เนี่ยไปนกกระเต็นให้ก็นกกระเต็นเด้ เฮา ถ้าความเฮาก็ว่านกกระเต็นคือกันที่ว่าน่ะได้เนาะ
นกกระเต็นที่เป็นจมกระเต็นเนาะ
เกี่ยวฮอดไสได้เข้าน่ะ
เกี่ยวฮอดต้นไม้มันมีเพิ่งหั่นเด้
ฮอดนะฮะ อีกอาทิตย์หนึง2 อาทิตย์พุ่นได้สิแล้วเนาะ
เอ้าก็มัน
ตัดทางไป
ตัดทางกันเลยเด้
เลี้ยวผากันเลยเด้
บ่
เลี้ยวผานั่นแล้วก็เมื่ออื่นก็ตาผานี้
จำเป็นกวยตะเดียวกันเลย
กันนะเมียตัวเอ็มจะมา
นางที่บ่ได้เอาอันอายก็จูนี่
เดี๋ยว มื้ออื่นบ่ได้สิโทรหาถามช่างเพื่อเพิ่นมาหลิ้นมาในหัวนำเจ้า
จะทุกข์แล้วลูกเอ้ย
คำเพิ่นสิมาหวะคำเพิ่นบ่มาแล้วก็บ่เป็นหยัง เนาะ
ย่านแท็กอ้ายเพิ่นมาแล้วบ่มีแนวกินลูกเอ้ย
ยุงได้กินแล้ว <laughs> เนาะ ทางสร้างมันฝากมาให้เจ้า
ป้าดทางช้างเพิ่นให้โอ้กูใจดีเด้อลูก เท่าไหร่ดิลูก
นับเบิ่ง
ป้าหนูชื่อเด้อ ว่าทางไอ้ช้างเพิ่นได้ให้ลูก
ฝากมาให้แม่ตู้เด้
เอา
บ่เป็นนับ
ฮะ
เอา
ฝากสร้างฝากมาให้แม่ตู้ได้นี่นะ
ทางแม่ตู้เพิ่นบ่เคยนับแบบเงินไทยวันนี้เราบ่เคยจับ
จ้ะลูกเอ้ยจะถูกเลยลูกเอ้ยแม่ดีใจแล้ว
อ่ะกะ
ถามตัวปืนเอง
น้องหนวดกะที่เราบ่อ้อมค้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น เป็นเงินแจ้งข่าวดี ทั้งมีตู้เด้อ
จ้าถูกลูก
เงินแจ้งข่าวดีสิเปลี่ยนหลังคาให้แม่ตู้
จ้าถูกแม่ดีใจลูกเอ้ย
ถูกเนาะ
<laughs> จะได้บ่ได้นำพรตึกหน่วยตาลูกเอ้ย
โดย
สาธุเด้อ
น้ำฝนตึงเงินแต่
แม่นได้
ถือก็เลยได้
ถึกได้ลูกเอ้ยนี่ผู้นี้นี่ยังบ่ออกจากนี่แต่ว่าลูกเอ้ยเฮือน
ออกจากถ้ำดิ
เฮือนดีแล้วเฮือนนางพรก็ดีเฮือนนางพันก็ดีไปนอนนำเขาลูก อันนี้บ่ยอมไป
เคยเห็นแบบกิน
บ่ยอมไป
ยังอยู่อยู่นำแม่ตู้คือเก่าแต่ขึ้นนอนอยู่เฮือนนี้
เงินจำนวนนี้นั่น เป็นเงิน ที่ว่าทั้งลูกนี่ มาเปลี่ยนหลังคาให้เจ้าอันนี้เป็นเงินเฉพาะซื้ออุปกรณ์ จำนวน10 ล้านกีบ
จ้าถูกลูกเอ้ย
โอ้ยสาธุ
แม่ดีใจเด้อลูกเด้อให้มัน ให้ยืนเด้อลูกเด้อให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้วมณีโชคโตอย่ามาพานมันอย่ามาเบียดตั้งแต่นี้มานาให้ เขาเบิ่งเขาแยงตลอดไปทางใดก็ให้เขาหักเขาแปง มีแต่เขาแยงชูเจ้าชูบัญญางเด้อลูกเด้อจ้าถูก
เนาะ
เจ้าผู้เป็นหลักเป็นหางหมด
ยังไม่ได้บอกชื่ออันเจ้าของเงินได้นี่ยัง
ไม่ได้บอกแล้วแม่ดีใจหลาย
โดย เคยได้แบบก้อนใหญ่สิบ่
บ่เคยแม่ไปเป็นน้ำลูก แม่ไปเป็นน้ำ
เคยทางน้องนี่
เคยบ่
เคยเห็นที่ชื่อแต่ว่า เคยเห็น
มันลายแบบนี้เป็นนับกันว่า 10,000 5,000หันได้ลานคู่ยังยืนนี่ ยืนเด้
ถือว่าเป็นครั้งแรกของแม่ตู้พี่น้องเลย ที่ว่า เป็นแจ้งข่าวดีครั้งแรกเลยก็ว่าได้เกี่ยวกับแม่ตู้โดยตรงพี่น้องเลยก็เป็น ครั้งแรกที่ได้จับเงินอีกก้อนใหญ่เนาะจำนวน10 ล้านกีบพี่น้องเลย
แม่ไม่เคยเห็นจ้าถูกบุญปกขาแห้ง น้ำลูกน้ำลานบางแยง
วันนี้ลุงหนวดที่ บอกชื่อเจ้าของเงินเด้อ
โดย
อันนี้มามีตู้จับเงินไปก่อนนะเนาะจับไปก่อนเลยพี่น้องเลยเผื่อว่าแล้วอัน พอได้เราดีใจเนาะ
แม่น
ฟังลูกดีเด้อ เงินก้อนนี้จำนวนนี้นะ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะฝากมาให้ลุงหนวดเป็นสะพานบุญ
แม่น
อันเปลี่ยนหลังคาให้ และเป็นทั้งอ้ายหักของลุงหนวดเองเป็นทั้งอ้ายขันธลี
แม่นโอ้ยดีใจลูกเอ้ย
โดยก็มีให้ประตูแม่ตู้เด้อให้อวยพรอวยชัยทั้งอ้ายเพิ่นตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังเดินทางขี่ยุ่นมาบ้านมาเวียงจันทน์อยู่เนาะให้เพิ่นมาตลอดปลอดภัยเด้อ
โดยแม่สิพรให้ดอก
โดย
จ้าถูกเด้อ พอกันตะเลียเอ้ยไปทางใดขอตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อย่างทางใดกะ ขอให้หังให้มีตัวนี้มานะขอให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แบนพามือให้ได้แก่มณีโจกโทษอย่ามาพานมันหาอย่ามาเบียดลูกเอ้ยไปทางใดกะ ให้เพื่อนหักเพื่อนแพงตลอด ชูเจ้าชูบัดยางจะทานมาเช้าขอให้ตัด เข่าตอนแรงได้อลูกเด้อจ้า
สา
ถูก
ธุสาธุสาธุเนาะ
เป็นพ่อเป็นแม่เด้ อให้หังให้มีให้หับเงินบาทเป็นก้อนเงินดอนเป็นตืออีกกว่านี้อีกตัวนี้มานะเบิ่งผู้ขานะจ้า ถูกจ้าถูก
อ๋อ บาดนี้
<laughs>
หมดเลย
อ้าวลูกอ่ะ
เนาะ
เบิ่งแยงแม่ในทุกข์ยากลูกเอ้ยเปิดเผยให้แม่ดีใจให้ได้หันใจ
ก็ คือตอนนี้นั่น เป็นงบที่แบบว่า เปลี่ยนแต่เฉพาะหลังคาก่อนเด้อ แต่ว่าเรื่องทั้งผานั่นยังบ่ทันมี
โดย
เนาะก็มีแต่ว่า ถ้าว่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดหรือว่า FC อยากสนับสนุน อยากสมทบเข้ามาเปลี่ยนฝาเซล่าให้ทางแม่ตู้ก็ สมทบกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อก็ยัง
จ้า
ถ้าอนุโมทนานำคือส่วนนี้เด้อพี่น้องเด้อก็แต่ว่าส่วนหลังคานี่มีแล้วเนาะ ถ้าว่ามีส่วน ฝาเซล่าก็ดีพี่น้องนะถ้าเปลี่ยนทั้งแม่ตู้เพิ่นเพื่อว่าจะได้ ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเนาะแต่ว่าเราเปลี่ยนหลังคาแล้วก็ อยากให้มันดีมันงามเนี่ยพี่น้องเนาะก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเว้ย
จ้า
ตอนนี้ก็คือหูคือเห็นเนี่ย
ได้จำได้แกจ้าถูกลูกเอ้ย
ฝนตกพาลงกับ หัวหอดตาคือเราบอกให้ฟังนั่นแหละ <laughs> นอนอยู่ย่อยปอกๆเนาะ
ญาติปอกๆอะไรได้
ก็ดีใจบัดนี้เนาะตู้เนาะ
ดีใจเลยลูกเอ้ยแม่คอยอยู่กับมือนี่ได้ยินลูกว่าแม่ดีใจแต่เก่าแต่ชอบจับมือ <laughs> ดีใจ
สร้างเพิ่นก็สิมาเพิ่นเฮ็ด ม้างออกแต่ว่า ต้องเบิ่งผลอากาศภาพผลอากาศนำเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน
มาจะแบ่งแต่
นะ
นี่ชนอยู่ในตารางอันนี้
เอาเครื่องของเปียกเด้เพราะว่าม้างหลังคุกหลังข้าวแล้วบัดนี้ ฝนตกพาลงมานี่เฮาบ่ทันมุงนี่
เฮาก็ปอกเอาตัวนั้นเอาอยู่ใน
เครื่องของเอาลงเบิดบ่เอาลงเบิดแล้วเปียกก็อย่ามันสิบ่
บ่แล้วเอาไว้ในตารางหนังนี่เด้
ขึ้นอยู่เถิงก็ได้
นางพันนี่เด้
เดี๋ยวว่าเข้าของเทิงเฮือนเด้ เห็นว่ามัน เปียกเนาะเพราะว่า คือ
บ่เว้าแล้วคันมันตกแหงอะไรก็เป็นเห็ดช้างก็บ่เป็นเห็ดคือกันเบิ่ง
แม่น แบบว่าอยู่ระหว่างเฮาม้างปึ๊บแหละ ฝนตกฟ้าลงก็จังซี่แหละมันสิยากอยู่ เนาะเดี๋ยวว่าสิอาจสิ ผลขาดเม็ดก้อนแหละสร้างมาเฮ็ดบ่ด้วยจังใดเนาะตัวนี้ก็
ตามใจลูก
เดี๋ยวหนวดก็สิคุยกับช่างเพิ่นอีกเทื่อนึง
แม่น
ว่าช่างเพิ่นสะดวกมาแบบใดช่วงใดหรือว่าช่างเพิ่นติดเกี่ยวข้าวกินน้ำบ่ด้วยจังใดเนาะก็สิ
เอาใจลูกนั่นแหละลูกเอ้ย
สอบมาก็คือเรื่องฟ้าฝนนั่นแหละ
ลูกว่า แม่ก็พร้อมนำ
เรื่องการเปลี่ยนนี่ก็ ซื้อตำรวจที่ซื้อแป้นล้มเพิ่มพี่น้องก็ไม่เซ็น แล้วก็ มี ส่วนใดเป็นส่วนใดแน่ก็ถ้าช่างเพิ่นมาเบิ่งม้างออกเฮาจังสิฮู้ว่าส่วนใดอันใดใช้ได้อันใดใช้บ่ได้อีกพี่น้องเว้ยเนาะสองมากะ อันแผ่นอลูซิ่งลุงหนวดก็ยังบ่ฮู้ว่าความสั้นความยาวมันเท่าใดตอนนั้นต้อง ช่างเพิ่นเทศคอยสั่งมาคือเหตุที่ผ่านมาแหละพี่น้องเว้ย ส่วนนะเนาะ
ยัง ตานี่นะย้อย เจ็บตานี่ก็บ่ยา
ดีใจบ่คือ
ดีใจ
ดีใจแทนไปตู้เนาะ
โดยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อลุง
โดย
ก็มาสะพานบุญให้ทางแม่ตู้ทางลานก็ขอให้ลุงจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ลุงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาทางยากส่ำใดก็ลุงก็ยังบื้นมาอยู่กะ ให้ทางลุงก็ ขอให้ห่างให้มีไปตนาขึ้นยงๆบ่ให้ลงจักเทื่อเด้อสิ่งที่สำคัญกับ ความนั่นบ่
สาธุเนาะบ่เป็นหยัง
เอาอันใหม่ก็ แววตาก่อน แววได้ลูกแววนะทำไมก็
เอาคือเอาคือ
แววได้ว่าเจ้าเป็นแม่กี่โอ้ย
เขาบอกขอบใจให้ลูก
พอลุงขันธลี
ต้องขอขอบใจและขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อลูกคันธลีที่มาสุดซอยทางเมโตขอให้จงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสุมีขึ้นต้องขอขอบใจและขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อลูกคันธลี
ลุงในตามาติบืดติบืด
ขอให้ทางพ่อเพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสุมีขึ้นเนื้อลงไตขอให้ตลอดปลอดภัยที่สำคัญให้อยู่บ้านควันยืนเด้อ ไปดูกับลูกกับหลานไปโดนๆนานเป็นลมโพไทยเด้อพอเด้อจ้า
สาธุสาธุสาธุ
ก่อนตั้งใจนะ
แวดตะเกียบปุกกวยเยอะ
สิ่งที่รอคอยเนาะแล้วก็ สิ่งที่บ่เคยคาดหวังก็ได้มาสมมุ่งมา่ปรารถนาแล้วเนาะ
สาธุลูก
ก็มีแต่ถ้ามื้อลุงหนวดที่นัดหมายกับช่างเพิ่นมา เฮ็ดมามั่งก็มีแต่ ส่วนใดที่เจ้ากล้าเก็บไว้เก็บไว้เจ้าก็เก็บเด้อ ของในเฮือนในซานเจ้านะอนามัยออกให้มันพอในห้องบ้างนะอย่างนั้นมันก็มีขี้เหนียวขี้ตองเขาตัดไม้ตัดตอกเนี่ย ເຮົາກໍຊິຄຸໃສ່ ເອົາໄປເກັບທ່ອນໄວ້ໃສ່ກະສອບໄວ້ ແຕ່ວ່າຊິຍ້າຍແບບໃດກໍເອົາມາໄວ້ເຮືອນຄົວບໍ່ ໄວ້ຫຼັງນີ້ກ່ອນ ກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບຊຸເຈົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເວລາເຮົາຂຶ້ນມ້າງຂຶ້ນຫຍັງ ຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ຫ້ວຍມັນຕ້ອງຄຸລົງຢູ່ແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າຂອງຮັກສາເຈົ້າ ເຈົ້າກໍອາດຊິຍ້າຍໄປກ່ອນໝ່ອງໃດໝ່ອງໜຶ່ງ ເພື່ອວ່າຂຶ້ນໄປຂວມຫົວເພິ່ນ.
ໄດ້ຂອບແລະ ໄດ້ຂອບນະ ເຮົາລົງເອົາໄວ້ຊະກ່ອນ.
ຂອບເພິ່ນນັ້ນກ່ອນ.
ໄດ້ຂາໄກ່ອີກເດ້.
ຂາໄກ່ ໄກ່ຕາຍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> ໄດ້ແຄ່ຂອບໄດ້ລົງຍ້າຍກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແບບນັ້ນ.
ກະ
ຂອບ
ພວກກ່ຽວກັບເສື້ອຜ້າໜ້າແພນັ້ນແຫຼະ ກະພະຍາຍາມເກັບໄວ້ໃຫ້ມັນເຫຼືອໜ້ອຍທີ່ສຸດ ຈົນພໍມື້ເພິ່ນມາແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງເກັບອອກໃຫ້ມັນແປນເນາະ. ເພາະວ່າຫຍັງ ຖ້ານ້ຳມ້າງປຶບນີ້ ຂີ້ເຫຍື້ອແນ່ນອນຕ້ອງມີຢູ່ແລ້ວ ການຕັດໄມ້ຕັດຕອກ ມັນຊິບໍ່ແປນເດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າລຸງໜວດກໍຊິຟັງເບິ່ງຟ້າເບິ່ງຝົນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າລຸງໜວດເຄີຍເຫັນຕອນທີ່ວ່າທາງບ່າວຈັນປ່ຽນຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ປະຫວັດ ລຸງໜວດຢ້ານປະຫວັດສາດຊ້ຳລອຍຕອນເຮືອນບ່າວຈັນທີ່ວ່າເຂົ້າສານປຽກເບິດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົານະ. ລຸງໜວດກໍເລີຍຊິໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ນີ້ເກັບກ່ອນເນາະ ເກັບອອກ ເພື່ອວ່າຕົວໃດໃສ່ກະສອບໄວ້ກໍໃສ່ ຂອງຫຼາຍແທ້ບໍ່? ຜ້າ
ຊິຫຼາຍຊ່ຳໃດ
ມີແຕ່ເຄື່ອງດົງຫັ້ນ ເຄື່ອງດົງກໍຫຼາຍຢູ່ ທາງລຸງໃຫ້ ທາງອ້າຍເພິ່ນໃຫ້.
ເຄື່ອງກໍເຄື່ອງອີຫຼ້ານີ້ ຄືເຄື່ອງ
ເດ້ ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ສົມມາພາຄວນແຫຼະ.
ເນາະ ສົມມາພາຄວນ ແຕ່ວ່າທາງນັ້ນກໍໄດ້ ກະເນາະ ສຳລັບທ້າຍຄລິບນີ້ກະລຸງໜວດທີ່ວ່າເປັນສະພານບຸນຕາງໜ້າໃຫ້ກັບທາງອ້າຍຂັນທະລີ ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີອ້າຍເດີ ທີ່ວ່າໄດ້ທີ່ໄວ້ວາງໃຈລຸງໜວດມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ ທີ່ວ່າໃຫ້ລຸງໜວດເປັນສະພານບຸນ ຝາກເງິນມາໃຫ້ລຸງໜວດຈຳນວນ 10 ລ້ານກີບ ເພື່ອວ່າມາປ່ຽນໂຄງສ້າງ ຫຼືວ່າຫຼັງຄາໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ມັນດີມັນເຊົາ ໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍລ່ຳໆລວຍໆເດີອ້າຍເດີ ເຮງປັງ ໃຫ້ລ່ຳລວຍເງິນທອງ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ເຈົ້າກໍຈັງເລີຍ
ເອົາ ກະມີແຕ່ວ່າໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະໃຫ້ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊນ້ອງດົມ ໂດ່ງດັງໂດນນານໆ ສາທຸ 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 ອ້າຍເນາະ. ຖ້າວ່າລຸງໜວດເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມ ສຽງບໍ່ຫວານ ນ້ຳບໍ່ຄ່ອງ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ຖ້າຄລິບນີ້ລຸງໜວດ ແລະ ແມ່ຕູ້ ນ້ອງພັນ ນ້ອງພອນ ໂດຍ ລ່ຳລາເດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ
ສະບາຍດີ.